พวกมึงชอบประมาทกันเว้ยไอ้เหี้ยเหลือแบบ2เคสอย่างเงี้ยพวกมึงจะติดเล่นกันเว้ยตอนเนี้ยมึงไม่ฟังมึงจะไม่ฟังกูแล้วเว้ยมึงจะฟังกันเองแล้วตอนเนี้ย
ฮัลโหลพี่รถใครอ่ะพอดดำอ่ะ
พี่เอง
พอดดำ
ไปด้วยพี่ผมจะจอด
เรามีพอดำด้วยเหรอ
จุกมึงฟังปะเนี่ยลุงพูดอยู่เนี่ย
ไม่ถ้ามันฟังกูมันมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่พี่ผมกำลังกลับบ้านผมทิ้งรถตำรวจเลย
และรอดและรอดและ
กี่เคสอะสกอร์ในเว็บเท่าไหร่
สองเหลือสอง
เอา เจอตัวนึงครับตรงปั๊มไอ้ที่โพ
มันนะกลับบ้านเลย
แค่บอกเฉยว่าเจอตัวนึงเฉยมันไล่
ไม่ต้องพูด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  เสียเวลาเล่นกับมันตอนนี้ไม่ได้อะไรเว้ยเสียของเปล่า กดเยี่ยวเยี่ยว ไปจับตัวที่มันตีเล่นกันหน้าโรงพยาบาลมาดิ ไปเอามาดิตัวที่ตีเล่นหน้าโรงพยาบาลอ่ะไปเรียกมาให้หมดเลยไปยืนข้างหน้าเลย
ได้ผมครับได้ผมครับลง
มีใครบ้างไปเรียกมา
เอาก่อนเรียกหรือหลังเรียก หลังเรียกแล้วก่อนเรียกครับ
ที่กูเรียกแล้วบายบายกันอะแล้วยังอยู่กันอยู่
ถ้าเรียกแล้วผมออก
ใครมีจุกแล้วมีใครเรียกมาให้หมดเลยจุก
มีผมด้วยครับมีผมด้วย
ผมด้วยครับเส้นเรือเส้นเรือไอเป็ดอะ
ยี่เป็ดไปไหนน่ะ
ตลอดไม่ถึงหออะไรเนี่ย
เขาที่โดนใบไปเนี่ย
ไม่รู้รอบที่แล้วมันก็ห่อตลอดไม่ถึง
ไปเรียกมาไอ้เซิร์ก
อะไรนะ
ไปเรียกมาไอ้จกใครบ้างมาเรียกมาให้หมด
คืออะไรนะไอ้เป็ดอ่ะ
นี่หลอดข้างบนป่ะ
อ้าวผมรู้ว่าพี่โดนห่อเปไปละไม่โดนเหรอรอบนั้นเอามาไม่ได้ใช่ไหม
เป็ดทีเดียวผ่านมา
ไอ้จุกมึงโบยเพื่อนเหรอไอ้สัส
โบยเฮียแล้วเขาบอกว่าไอ้ตัดเล่นหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
เวลาโดนจับเขาไม่โบยกันด้วย
ไม่โบยเฮียแล้วเขารู้อยู่แล้ว
มึงยืนห่างกันดิมึงยืนห่างกันดิมึงยืนห่างกันดิมึงยืนห่างกันเลยมึงยืนห่างกันเลยมึงยืนห่างกันเลยห่างกันอีกห่างกันอีก เออมึงยืนห่างกันอีก ใครแกนนำมึงพูดมาดิ
อะไรนะครับ
ใครแกนนำที่ยืนอยู่ตรงนั้นอะ
มันมีคนมีชวนผมมาเป็นมาชวนผมผมก็เลยไปด้วย
โอเค มีคนพูดมาเป็นว่าไอ้จุก มึงจะบอกว่าใครแกนนำกระซิบใครแกนนำ
พี่จุกครับแม่
มีคนบอกว่าเป็นไอ้เซิร์ฟใครแกนนำ
เอาก็กูไม่โบยไง
อะไรคือ
มึงกระซิบกระซิบแกนนำที่ยืนอยู่โรงพยาบาลน่ะไอ้สัตว์ กระซิบ
แกนนำที่ยืนโรงพยาบาลก็ผมได้ยินว่าลุงบอกว่าให้พวกผมอะ
ไม่มันกูสั่งให้นี่มาแล้ว
อ๋อไอตอนนั้นผมน่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่าครับลุงไอ ข้างล่างรถอะที่ผมตีกันอยู่อะ
มึงยืนห่างกันดิมึงยืนห่างกันดิมึงยืนห่างกันดิ ใครแกนำมีคนบอกว่าไอ้เซิร์ก พวกมันบอกว่าไอ้เซิร์กหมดเลย
ครับลุงผมเลยไปช่วยไอ้เซิร์กครับ
มันโทษมึงหมดเลยไอ้เซิร์ก ไอ้เหี้ยจุกอะ
เอาไป
ใครคือแกนนำ
ไอ้เฮียจุกคือแกนนำเพราะว่าบัฟนึงผมชี้แจงเพิ่มก่อนมันบัฟไก่ลิกไม่หยุดเลย มันบัฟกันหนักจัด
มารวมกันมารวมกันมารวมกัน กูจะให้มึงชี้นะกูจะให้มึงชี้นะใครคือแกนนำที่พาอยู่ตรงนั้น
กูเหมือนกันเพื่อน
นับ1 3ชี้ ใครมึงชี้ใครมึงชี้ให้ดี
ไอ้เป็ดมึงชี้กูทำเหี้ยอะไร
อันนี้ผมไม่รู้จริงครับเพราะว่า
ไอเฮียจุกมึงไปอัดคลิปเต้นตามไอเชอริฟตอนใส่ผมบ๊อบเต้นลงถ่ายลงกลุ่ม JK
โอ้ทัวทิ้งอ่ะ
ไปทำมาเลย ให้เป็นวันอังคาร ประมาณวันอังคารช่วง3 ทุ่มตรง มึงต้องใส่มึงไม่ต้องหาหมวกบ๊อบมาก็ได้มึงทำตามไอ้แฟงเลย แค่นั้นบทลงโทษ
โอเคครับ แต่คะแนนประชาธิปไตยเท่ากันนะครับลุง
ไม่เท่ากันมันชี้มึงหมดเลย
ไอโอดี้ไม่ออกเสียงไอโอดี้อ่ะ
ผมไม่ออก
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่ต้องทำคลิปไอ้จกตอนมึง stream อ่ะ วันพรุ่งนี้มึงมาใช่ไหมมึงมากี่โมงพรุ่งนี้มากี่โมง
กูเข้าไปดูด้วยอ่ะ
พรุ่งนี้มากี่โมง
2-3 ทุ่มนะครับ
งั้นมึงเต้นตอน3 ทุ่มแล้วกัน
ผมไม่มีกล้องลงแต่ว่าอัดคลิปครับไม่มีกล้อง
มึงอัดคลิปไม่มึงก็เปิดไอ้นี่ดิมือถืออ่ะแล้วมึงก็เปิดมือถือใน Discord มึงอ่ะแล้วมึงก็ดู Discord ตัวเองให้ใครดูก็ได้
ได้ ได้อะไรอ่ะกูไม่ได้เป็นคนแกนนำไอ้ควาย
อะไรมึงอะไรควาย
มึงไอ้สัตว์มึงอะลงไปบู
เอาโอเคอ่ะในช่วงที่อันนี้ไม่อยู่อ่ะมึงเอาหลักฐานไปให้ไอ้ตีจะเป็นคนตัดสินว่ามึงจะควรโดนลงโทษหรือไม่โดนลงโทษ
ใช่ไอ้เซิร์ฟไอ้พี่ตีอยู่ไหนพี่ตี พี่ตี
ให้ตีเป็นคนตัดสินว่าจะโดนลงโทษหรือไม่โดนลงโทษ
อะไรลุง
ไม่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยกูสั่งให้มันไล่เคสให้หมดเลยช่วยเคสมึงอ่ะแต่ไอ้เหี้ยสี่ตัวเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยไปเล่นกับพวกมันหน้าโรงพยาบาล แต่ทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันชี้เป็นว่าไอ้จุกกับแกนนำแล้วกูก็เลยให้ลงโทษมันไปเต้น
มี overlay พี่ตีดู overlay เปล่า
ไม่มี overlay
โอเล
ฟังไอ้นี่หรือเปล่าเอาผมมีแจ้งเบาะแสเปล่าแล้วก็พี่ก็ตัดสินเลยตามเบาะแสเลย
ตามเบาะแส
คือผมมาโดนอุ้มพี่ตีผมโดนอุ้มใช่ไหมแล้วผมมาหลอดหมด กินก็เลยไปส่งผมที่โรงพยาบาลเนี่ยไอ้กินถามไอ้กินได้แล้วผมก็ออกมา
อยู่ตรงนี้เลย
ไม่แต่กินมันก็กินมันส่งผมเสร็จแล้วก็ไปช่วยลุงตามที่ลุงบอกไง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่ฟังแป๊บนึงอย่าเพิ่งเถียงมึงอย่าเพิ่งเถียง มึงเอาไอ้สามตัวเนี้ยช่วยมึงให้ได้เนี่ยไอ้สามตัวเนี้ยที่อยู่กับมึงเนี่ย
ไอโอดี้แม่งไม่โกหกใครไอโอดี้ที่เราลงไปเพราะว่าไอเซิร์ฟมันกระทืบ
ก็นี่ไง
เซิร์ฟโดนกระทืบพี่
เราถึงช่วยมันจะ
กระทืบ
อยู่ฟังก่อนดีมึงฟังเพื่อนก่อนดีไอจู
ผมออกมาใช่ไหมหลังจากผม
ไม่ถ้าเลือกถ้าแม่งยังเถียงกันไม่จบให้มันเต้นให้หมดเลยเนี่ยหมดเนี่ย
ไม่อันนี้ผมเห็นพี่เซิร์ฟโดนลุมครับผมเลยลงไปช่วยครับ
เห็นไหม
มึงก็ต้องชี้มาคนนึงอ่ะมึงชี้มาคนนึงอ่ะว่าใครที่สมควรจะต้องเต้น ถ้ามึงหาไม่ได้ ถ้ามึงหาไม่ได้มึงเต้นด้วยกันหมดเลย
ฟังไอโอดี้อ่ะช่วยผมจริง แต่พอมันช่วยเสร็จอ่ะมันไม่ได้ไปเลย เพราะว่าไอเฮียเนี่ยมัวแต่บัฟไก่ลิงอยู่สองคนเนี่ย
อะไรกูไม่ได้บัฟไอ้เป็ดบัฟไอ้เป็ดบัฟกูไม่ได้บัฟเลย
30 วิลุงว่าจะล้อว่าจะเอ่ย30 วิคิวปล่อยจอย
ก็ได้ไง
ผมช่วยพี่อ่ะพี่ตีเมื่อกี้ผมจนเต็มลำ
มึงชี้กูทำเหี้ยเนี่ยไอ้ตัด
ถ้าสรุปไม่ได้ก็เต้นหมดเลย
อันนี้ผมพูดความจริงนะ
มันมา
ออกเลย
มันทำอะไรไม่ได้หรอกพี่มันทำ
อะไรไม่ได้หรอก
รอตีในบ้านดิพี่ตี
แจกละ
ตื่นเต้น
พวกเขากำลังคุยอยู่พี่ไม่ยุ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็ดมึงเต้นเลยมึงอ่ะตัวดีเลยเหี้ย
แต่เป็ดนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันเสียงมันแจ๋ว
เป็ดตัวบัฟเลยตัวบัฟตัวที่ไม่ได้ไปเพราะไอ้เป็ดบัฟไง
ใครแกนนำเหรอนี่คนนี้
ไอ้เซิร์กไงไอ้เซิร์กแกนนำ
เซิร์กเหี้ยเลยมึงอะตัว
กูไม่ได้แกนนำไปควายกูขับรถแต่มันมีคนโดดเหี้ยเป็ดอะโดดไปช่วยมึงแล้วกูต้องโดดไปช่วย
กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูยังไปตำรวจห้ามกูยังไปพิง
ไม่มึงถ้ามึงยังโบยกันไม่ได้มึงก็เต้นกันหมดเลยแค่นั้นเอง
เอาเดี๋ยวมึงไม่เอาประชาธิปไตยก็จบอะแค่นั้นอะกูก็
ไม่แต่อันนี้คือถ้าพี่เซิร์กไม่โดนลุมเราไม่ลงไปถูกไหม
ใช่
ถูกครับถูกอันนี้
แต่พอเราตีเสร็จแล้วเราต้องขึ้นรถถูกไหมคือพอเพื่อนตามแล้วผมก็ขึ้นไปแล้ว
ไอ้เป็ดบัฟอยู่
ใช่ผมขึ้นไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นที่ไอ้เป็ดครับ
ปืนมันไม่สไนไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่แต่เราออกวงแล้วนะตอนนั้น
บวกแปด
แล้วเรายังลงใส่กันอยู่เลย
มึงบัฟอยู่กูก็
งั้นไอ้เป็ดจะเต้นใช่ไหมไอ้เป็ดคือว่ามาตาทำคือไอ้เป็ดโดนใช่ไหมมึงชี้ไอ้เป็ดใช่ไหม
แต่ไอ้เป็ดมันบัฟอยู่คนเดียวครับ
ไงไปงั้นไป
มันก็เลยช้า
โอ้บัฟด้วยกัน
ถามมาไปโอดี้ถามไปต้าได้ถามไปเซิร์ฟได้เซิร์ฟได้กินป่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่จะไม่รู้กูไอโอดี้ไม่ได้ขนาดนั้นเสียงพี่แต่พวกมึงก็คุยกันเองอ่ะแต่กูได้ยินว่ามึงบัฟกันแน่ไม่หยุด
ไอ้เหี้ยเป็ดอ่ะที่ไม่ให้เพื่อนออกไปอ่ะไอ้เหี้ยเป็ดบัฟไม่หยุดเลย
แต่กูไม่มีรถอยู่แล้วกูต้องไปกับเพื่อนอยู่แล้ว
เปิดประตูให้มันเข้ามาดิเปิดประตูให้มันเข้ามาดิเปิดให้มันเข้ามาเลยเปิดประตูให้มันเข้ามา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 
ข้าวแต่มันมาบุกซะแล้ว